สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ จากที่บอสโจเพิ่นเคยประกาศรับสมัครศิลปินเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะมาอยู่ในวงหนึ่งแล้วก็วงสองค่ะพี่น้อง เมื่อเร็วๆนี้เพิ่นก็ได้โพสต์ลงในเพจของเพิ่นเนาะค่ะ ในเพจหนุ่มโจยมนินทร์ นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ค่ะพี่น้องว่า ศิลปินที่ทักมาสมัครกับพ่อโจ ถ้าคิดว่าตัวเองดังด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องทักมาสมัครกับพ่อโจนะ สร้างตัวตนเอง ปั้นตัวเอง หรือสร้างวงเองที่บ้านเลย ไม่ต้องมาสมัครกับพ่อโจ ไม่ต้องมาให้พ่อโจสร้างตัวตนให้ ไม่ต้องมาใช้เวทีสาวน้อยหาแสง ถ้าใครเก่งหรือคิดว่าตัวเองแน่แล้ว หรือคิดว่าดังด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องทักมาสมัครกับพ่อโจกับสาวน้อยให้เหนื่อยเปล่า ที่นี่สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ สถาบันปั้นคน ที่นี่สอนคนให้รู้จักความค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นก็ได้โพสต์ลงในเพจของเพิ่นแบบนี้เนาะค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าหนึ่ง ถ้าคิดว่าเจ้าของดังแล้วก็บ่ต้องทักมาสมัครเนาะค่ะ ตั้งวงเองอยู่บ้านเลยค่ะ สร้างตัวตนเองไปเลยเนาะค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือเพิ่นน่ะบอกว่าบ่ต้องมาใช้เวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการหาแสง อันนี้อาจจะคิดว่า อาจจะสำหรับคนเนาะค่ะพี่น้อง คนที่คิดว่าเจ้าของดังแล้ว แต่ว่ายังบ่มีแสงเนาะค่ะ บ่ต้องมาใช้เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการหาแสง อันนี้คือสรุปได้ในเพจของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ในข้อความที่เพิ่นลงในเพจค่ะพี่น้อง แล้วก็อันหนึ่งที่ทุกคนที่จะทักมาสมัครจะต้องคิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็อาจจะต้องคิดเนาะค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นบอกว่า ที่นี่สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ สถาบันปั้นคน ที่นี่สอนคนให้รู้จักความ เฮ็ดให้หลายๆคนก็ต้องหันหลังไปคิดแหละเนาะค่ะพี่น้องว่า มีคนที่มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือคนที่กำลังจะมา หรือกำลังอยู่ตอนนี้ มีคนบ่ฮู้จักความบ่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้เพิ่นสร้างคนให้ฮู้จักความเนาะค่ะพี่น้อง คนที่มาอยู่ตรงนี้ ผ่านตรงนี้ไปจะต้องฮู้จักความเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสร้างคนเพื่อที่จะให้ฮู้จักความ ค่ะพี่น้อง นี่คือข้อความในเพจของหนุ่มโจยมนินทร์เนาะค่ะพี่น้อง แล้วป้าแขกก็ไปเห็นคลิปของพระเอกฮอตดีค่ะพี่น้อง พระเอกฮอตดีเพิ่นก็ได้สอนเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ได้สอนเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่านี่เป็นการเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้อง ว่าในคลิปของเพิ่นว่ายังไม่ทันดังหลงทางเสียก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการเตือนใจหลายๆคน โดยเฉพาะศิลปินใหม่หรือคนที่ยังบ่ทันได้ดังเนาะค่ะพี่น้อง ว่ามาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง มาอยู่กับวง บ่ว่าสิเป็นวงใดก็ตามล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ว่าคลิปของพระเอกฮอตดีคลิปนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังเป็นข้อๆเลยค่ะพี่น้อง ก็มีข้อๆหนึ่งค่ะพี่น้อง ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้เตือนใจสำหรับหลายๆคนเนาะค่ะ หลายๆคนก็ควรจะได้เอาไปคิดอะ สำหรับศิลปินใหม่ที่จะย่างเข้ามาอยู่ในวงใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าวงใดก็ตามเนาะค่ะ ค่ะ ก็คือถ้ามาใหม่ๆ พ่อๆแม่ๆ FC ก็สนใจเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นคนใหม่มา ยิ่งแต่งตัวขึ้นมางามๆเนาะค่ะ หล่อๆ พ่อๆแม่ๆ FC ก็ให้ความสนใจเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็มีกดไลค์กดแชร์จำนวนมาก มีมาลัยเต็มคอเนาะค่ะ แต่ว่าคนคนนี้อาจจะยังบ่ได้ดังค่ะพี่น้องแต่ว่าพอเห็นเป็นแบบนี้ก็เข้าใจผิดไปก่อนคิดว่าเจ้าของดังไปแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปฟังที่พระเอกฮอดดี้เว้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นข้อความเป็นที่ น่าสนใจแล้วก็เป็นคำเว้าที่สอนได้อย่างดีเลยค่ะพี่น้องสำหรับน้องๆใหม่เนาะค่ะ
อีกข้อหนึงนะครับ อีกข้อหนึงก็คือ หลายหลายคนอยากเป็นนะเนาะเขามาแล้วเขามาใหม่ของใหม่ กำลังหอม แฟนคลับ FC กำลังอยากเบิ่งอู้ผู้นี้เป็นตาฮักตัวละเนาะเสียงร้องเสียงลำก็พอใช้ได้หน่วยการดีหน้าตาดี คุณลักษณะดี อยากเข้าไปติดตามเด้เข้าไปส่องเข้าไปหยังนะ ว่าง่ายซะเพิ่นอยากไปทำความรู้จักที่แรก พอมีคนคอมเมนต์ในโพสต์ในหยังหลายเด้บัด เริ่ม เด้บัด <laughs> มันอยากเป็นมันอยากเป็นเพิ่นว่าหลงหลงหลงดังหลงดังบ่ทันได้ดังซะว่าหลงก่อนเนาะอันนี้พยายามตั้งสติหลายๆบ่ทันดังบ่ทันดัง บัดนี้ เป็นมาที่แรกกับเว้านำหมู่ดีๆอยู่เด้ตะกี้มาที่แรกพอมีจุดนี้เข้ามาแหน่มีแฟนคลับ FC เข้ามาติดตามมาคุยมาหยังยอดไลค์หลายขึ้นยอดคอมเมนต์หลายขึ้น อยากเป็น เด้เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งหมู่ บ่คือเก่าบ่คือเก่าอันนี้พยายามอยู่กับร่องกับรอยเจ้าของมาจั่งใดก็เป็นซั่นเนาะ เอาตัวอย่างมันมีให้เห็นเป็นหยังเพิ่นคือดังเนาะ น้องนั่นอ้ายนี่เอื้อยอันนั้น อยู่ในวงการหมอลำ เพิ่นคือดังคักแท้เพิ่นคือคนฮักคนแพงเพิ่นคักแท้ย้อนว่าเพิ่นเสมอต้นเสมอปลายในการวางโตเนาะอันนี้สำคัญบ่แพ้กันนะครับผมนี่สำคัญนี่ที่อยากเว้าคือจุดนี้เลยล่ะ
คำเว้าของพระเอกฮอดดี้นี่มีประโยชน์มากมายเลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับศิลปินใหม่ๆหรือคนที่เข้ามาสู่วงการใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้านำไปคิดและนำไปปฏิบัตินี่จะได้ประโยชน์กับเจ้าของมากมายเลยค่ะอย่างขี้ลาก็ได้หันเบิ่งเนาะค่ะหันเบิ่งพี่ๆพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นมาก่อนเนาะค่ะที่เพิ่นดังตั้งแต่แรกจนถึงขณะนี้เพิ่นก็ยังดังอยู่มีพ่อๆแม่ๆ FC ฮักเพิ่นคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดตัวจั่งใดเพิ่นวางตัวจั่งใดค่ะพี่น้องนี่ค่ะถ้าเก็บไปคิดนี่ค่ะจะได้ประโยชน์มากมายเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเฮ็ดตัวแบบนี้จะดังดนดังนานค่ะพี่น้องนั่นก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เคยได้ให้สัมภาษณ์พี่ๆพ่อๆในวงนะคะพี่น้องว่าตอนนี้อีหล่ารู้สึกจั่งใดกับความดังของเจ้าของเดี๋ยวเราไปฟังคำเว้าของอีหล่าเนาะค่ะ
แต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ถามความรู้สึกว่า ฮู้ว่าเจ้าของดังบ่หรือจังไดเลยในความรู้สึกตอนนี้น่ะ หรือว่า
ชอบมันไหม
ฮะ
ชอบ
บ่
ที่ดีที่สุด
รู้ว่าตัวเองดังไหมหรือเห็นคนมาถ่ายรูปหลายๆจังซี่มันมีความรู้สึกจังได
ก็ถ่ายนำเขาเจ้าไปซื่อ
เออ
เพิ่นมาถ่ายเราก็ไปถ่ายนำเพิ่น
ถ้าเป็นผู้ลางคนไหวเนาะว่าเจ้าของดังครับ
คนสิมุดน้ำมางานพุ่นแล้ว แม่งสิคักเด้อเนาะ
ความรู้สึกก็ยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
บ่หาร ลาบ่หารที่ยกเจ้าของให้เป็นไปกันเด้อ เขาเจ้าสิว่าจั่งใดก็
แต่ว่าก็อยู่คือเก่า
ครับ
ดังบ่ดังคือเก่า
ดังจั่งใดบ่ดังคือได้ดู
ล่ะค่ะพี่น้องคำเว้าของอีหล่าเนาะค่ะ อีหล่าดังขนาดใดอีหล่าก็ยังบ่ฮู้ตัวว่าดังเฮ็ดโตคือเก่านะคะพี่น้องค่ะด้วยความน่าฮักของอีหล่าเนาะค่ะเฮ็ดโตคือเก่าใช้ชีวิตคือเก่าเคยเล่นจั่งใดก็กับพี่ๆพ่อๆแม่ๆในวงก็เล่นคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะความน่าฮักของอีหล่าเฮ็ดโตแบบนี้พ่อๆแม่ๆ FC แทบจะทุกคนก็จะบอกว่าอีหล่าเป็นตาฮักแบบนี้อีหล่าสิดังดนดังนานเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะตัวอย่างที่ดีของคนที่ดังแล้วแต่ว่าก็ยังเฮ็ดโตคือเก่าค่ะพี่น้องแต่ว่าอีหล่านี่ยังบ่ฮู้ตัวว่าเจ้าของดังค่ะแม้กระทั่งแม่เฟิร์นเนาะค่ะแม่เฟิร์นของกังนัมก็ยังฮักบอกว่าฮักอีหล่าญ้อนว่าอีหล่าเฮ็ดโตคือเก่าค่ะเจ้าของดังแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของดังนี่คือความน่าฮักนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนที่ดังมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังเฮ็ดโตคือเก่าค่ะพ่อๆแม่ๆ FC ก็ฮักคือเก่าค่ะค่ะพี่น้องตอนนี้เนาะค่ะหนังคายอ้อเพิ่นก็กำลังจะเข้าสู่โรงแล้วเนาะค่ะพี่น้องกำลังจะทำการฉายแล้วในวันที่17กรกฎาคมนี้แต่ว่าก่อนที่จะถึงมื้อนั้นเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะมีเดินสายประชาสัมพันธ์หนังเรื่องนี้เนาะค่ะโดยที่บอสโจนำทีมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ได้แจ้งเนาะค่ะพี่น้องในเพจของหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องว่า ค่ะงาน คายอ้อนี่เนาะค่ะพี่น้องพบนักเรียนนักศึกษาค่ะพี่น้องวันที่1กรกฎาคมมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะพี่น้อง วันที่2กรกฎาคมก็คือขอนแก่นวิทย์ค่ะก็คือน่าจะเป็นขอนแก่นวิทยายนเนาะค่ะแล้วก็เรือนจำขอนแก่นค่ะพี่น้องแล้วก็วันที่3กรกฎาคมค่ะโรงเรียน กัลยาณวัฒน์กับโรงเรียนแก่นนครค่ะพี่น้องค่ะใน3มื้อนี้เนาะค่ะ คิดว่า FC ค่ะ FC ที่อยู่ไกลก็น่าจะเข้าไปให้กำลังใจได้นะคะพี่น้องแต่ว่างานนี้เพิ่นพบปะนักเรียนค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าพ่อๆแม่ๆ FC สิกล้าเข้าไปบ่เนาะค่ะนี่ค่ะก็เป็นการไปประชาสัมพันธ์หนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะพี่น้องหรือไปโปรโมทหนังเรื่องคายอ้อกับสถานศึกษาค่ะพี่น้อง สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะมื้อแลงทำการแสดงอยู่ที่วัดหนองมะเกลือตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนเนาะค่ะทีมงานคอนวอยก็ได้เดินทางไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อแลงนี่ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ